สวัสดีค่ะ กรมข่าวทหารเรือขอเสนอการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่สำคัญดังนี้ เรือดำน้ำของกองทัพเรือรัสเซียทำการฝึก Passage Exercise ร่วมกับเรือของกองทัพเรือมาเลเซียในทะเลจีนใต้ เมื่อ 25 พฤศจิกายน 67 มีรายงานการเปิดเผยของกองเรือแปซิฟิกกองทัพเรือรัสเซียว่า เรือดำน้ำยูฟาชั้นกิโล โปรเจกต์ 636.3 ของกองทัพเรือรัสเซีย ประสบความสำเร็จในการฝึก Passage Exercise ร่วมกับเรือรบของกองทัพเรือมาเลเซียในทะเลจีนใต้ โดยมีหัวข้อการฝึก อาทิ การฝึกปฏิบัติการทางเรือ การฝึกติดต่อสื่อสาร ทั้งนี้เรือดำน้ำยูฟาแวะเยี่ยมเยียนเมืองท่าในมาเลเซีย โดยเข้าจอดที่ท่าเรือในเมืองโกตากินาบารู รัฐซาบา เมื่อ 20 พฤศจิกายน 67 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เรือรบของกองทัพเรือรัสเซียเข้าจอดที่ท่าเรือในเมืองโกตากินาบารู อย่างไรก็ตามไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นการเข้าจอดที่ท่าเรือพาณิชย์ หรือฐานทัพเรือของกองทัพเรือมาเลเซีย รวมถึงไม่มีการเปิดเผยถึงเรือรบที่กองทัพเรือมาเลเซียจัดเข้าร่วมการฝึก Passage Exercise ในครั้งนี้ด้วย รัสเซียให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนชาวเมียนมา เครื่องบินลำเลียง IL-76 ของกระทรวงป้องกันภัยพลเรือน สถานการณ์ฉุกเฉิน และบรรเทาภัยพิบัติของรัสเซีย ลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์รวม 35 ตัน อาทิ เต็นท์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องปั่นไฟ ถุงนอน และโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของรัสเซีย บริษัทโรซาตอม ซึ่งเป็นบริษัทพลังงานภายใต้การดูแลของรัฐบาลรัสเซีย และกลุ่มบริษัทอควาริอุส ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของรัสเซีย ไปให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นนางิ ที่เกิดขึ้นในห้วงกันยายน 67 ทั้งนี้พิธีรับส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ดังกล่าว มีขึ้นเมื่อ 24 พฤศจิกายน 67 ณ ท่าอากาศยานนานาชาติเนปิดอร์ โดยมีนายอิสกันดรอ อาซีออฟ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเมียนมา นายอองต่อ ประธานสมาคมมิตรภาพเมียนมารัสเซีย นายโซจี รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสังคมสงเคราะห์บรรเทาทุกข์ และการตั้งถิ่นฐานใหม่ของเมียนมา พร้อมผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศเมียนมา และกรมป้องกันภัยพิบัติเมียนมา เข้าร่วมในพิธีรับส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ดังกล่าว กองทัพอากาศเกาหลีใต้ทำการซ้อมรบทางอากาศ รหัส Soaring Eagle กองทัพอากาศเกาหลีใต้ทำการซ้อมรบทางอากาศ รหัส Soaring Eagle ระหว่าง 25-29 พฤศจิกายน 67 โดยการฝึกเริ่มขึ้นณฐานทัพอากาศซองจู จังหวัดซุงซองเหนือ โดยมีกำลังพล 190 นาย และอากาศยานประมาณ 60 เครื่อง เข้าร่วมการฝึก อาทิ เครื่องบิน F-35A เครื่องบิน F-15K เครื่องบิน KF-16 เครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าทางอากาศ E-767 และเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ KC-330 การฝึกมีวัตถุประสงค์เพื่อตอบโต้การกระทำที่ยั่วยุของเกาหลีเหนือ โดยมีการจำลองสถานการณ์ต่างๆ เช่น การแทรกซึมของฝ่ายตรงข้าม และเป็นครั้งแรกที่หน่วย Space Operation Group ซึ่งก่อตั้งเมื่อมิถุนายน 67 ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมรบทางอากาศ โดยมีหน้าที่ในการติดตามและบันทึกภาพสัญญาณที่เป็นภัยคุกคามจากฝ่ายตรงข้าม ผ่านดาวเทียมสอดแนมและดาวเทียมอเนกประสงค์ เพื่อตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างเหมาะสม ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ